สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำเมนูแซ่บๆอร่อยๆเข้มข้นกันอีกแล้วนะคะ เป็นยำเส้นเล็กหมูกรอบค่ะ สูตรยำวันนี้ก็จะเป็นสูตรเหมือนกับการทำลาบนะคะ จะเป็นแบบใส่ข้าวคั่วพริกป่นค่ะ หอมอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตั้งแต่เริ่มการทำหมูกรอบกันเลยค่ะ มาม่าก็จะต้มน้ำนะคะ ให้พอท่วมหมูค่ะ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะ จากนั้นมาม่าจะนำหมู3ชั้นนะคะ ที่บั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปต้มค่ะ จะนำส่วนหนังลงต้มก่อนนะคะ มาม่าจะใช้เวลาต้มในส่วนหนังอยู่ที่ประมาณ 20 นาที จากนั้นก็พลิกกลับด้าน แล้วก็ต้มต่ออีกสักประมาณ 10 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครบเวลาก็ตักขึ้นค่ะ สูตรนี้มาม่าอยากให้หนังหมูเนี่ยมีความฟูกรอบมากๆนะคะ มาม่าก็จะนำที่จิ้มหนังหมูนะคะ มาจิ้มลงไปแบบนี้ให้ทั่วๆเลยค่ะ จากนั้นให้เตรียมภาชนะใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ กะพอประมาณว่าให้สามารถท่วมในส่วนของหนังหมูนะคะเราก็จะนำส่วนหนังหมูเนี่ยลงไปแช่ค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 15 นาที ครบเวลาแล้วนำขึ้นค่ะ จากนั้นก็นำกระดาษนะคะมาซับให้แห้งค่ะ จากนั้นก็โรยเกลือป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ กะเอาพอประมาณอย่าให้เยอะมากเกินไปไม่งั้นจะเค็มนะคะ กะว่าให้หมูสามชั้นของเราเนี่ยมีรสชาตินะคะ โรยเกลือทั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาม่าก็จะนำไปอบกันเลยค่ะ จะอบในหม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้ ใช้ส่วนของหนังหมูนำขึ้นก่อนนะคะ อบอยู่ที่ประมาณ 200 ฟาเรนไฮต์หรือ 100 องศา รอบแรกอยู่ที่ 30 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาม่าก็จะพลิกกลับด้านแล้วก็อบอุณหภูมิเท่าเดิมเลยนะคะ ส่วนนี้มาม่าจะอบอยู่แค่ประมาณ 15 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วมาม่าก็จะพลิกกลับด้านแล้วก็อบต่อนะคะ คราวนี้จะเพิ่มอุณหภูมิเป็น 350 ฟาเรนไฮต์หรือ 180 องศา เวลาอยู่ที่ 15 นาทีค่ะ ครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมูกรอบของเราจะได้ประมาณนี้นะคะ หนังเนี่ยเริ่มแห้งแล้วค่ะ แล้วก็มีความพองขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดนะคะ จากนั้นก็มาม่าจะนำตรงส่วนของเนื้อหมูลงไปทอดก่อนค่ะ จากนั้นก็ใช้ตะหลิวนะคะ วิดเอาน้ำมันเนี่ยให้พอท่วมหนังหมูแบบนี้ค่ะ มาม่าก็จะทอดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหนังหมูเนี่ยจะพองกรอบแล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หนังหมูก็จะพองกรอบได้ประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาสับเป็นชิ้นๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เตรียมในส่วนของหมูกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเรามาทำในส่วนของน้ำยำค่ะ มาม่าก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปตามด้วยน้ำปลาค่ะ สูตรน้ำยำสูตรนี้ก็จะยำให้มีน้ำเยอะนิดนึงนะคะ จากนั้นมาม่าก็จะใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ส่วนผสมของน้ำยำสูตรนี้เดี๋ยวมาม่าจะใส่ไว้ให้ด้านใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามดูกันได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อนๆต้องกะปริมาณในส่วนของเส้นเล็กด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าใส่จำนวนมากก็อาจต้องเพิ่มสัดส่วนขึ้นไปนะคะ จะได้ทำออกมาแล้วรสชาติอร่อยค่ะ หลังจากคนส่วนผสมจนละลายเข้ากันดีมาม่าก็จะเติมผงชูรสตามด้วยพริกป่นลงไปค่ะ แล้วก็คลุกผสมให้เข้ากันดีอีกรอบหนึ่ง ในระหว่างนี้มาม่าก็จะเติมน้ำมะนาวลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นค่ะ น้ำยำของเราได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นมาม่าจะพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะไปลวกเส้นเล็กกันค่ะ นำเส้นเล็กลวกในน้ำร้อนจัดนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1-2 นาทีก็พอแล้วค่ะ พอลวกจนเส้นเหนียวนุ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นมาม่าก็จะตักขึ้นนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำ แล้วจากนั้นมาม่าก็จะนำไปแช่ในน้ำเย็นทันทีค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยทำให้เส้นของเราเนี่ยไม่พันกันไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นค่ะ นำไปพักให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นเราก็จะมาปรุงในส่วนของน้ำยำเพิ่ม มาม่าก็จะเติมข้าวคั่วลงไปค่ะ ตามด้วยหอมแดง เพิ่มความหอมนะคะ อีกเล็กน้อยด้วยผักชีฝรั่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คลุกผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำเส้นเล็กใส่ตามลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ไม่ลืมนะคะ ใส่หมูกรอบตามลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คลุกผสมให้เข้ากันนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แค่นี้ยำเส้นเล็กหมูกรอบของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ ดูสีสันน่ากินมากๆเลยนะคะ เส้นก็เหนียวนุ่มนะคะ น้ำยำก็จะเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ สูตรนี้ แล้วก็มีความเค็มเล็กน้อยจากหมูกรอบค่ะ เข้ากันดีสุดๆค่ะ หอมกลิ่นข้าวคั่วพริกป่นผักชีฝรั่ง เข้ากันดีสุดๆเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ